อ่ะสวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวผมมา รีวิวนะครับผมนะฮะ Yamaha นะครับผมนะฮะรุ่น เอ็ม ซี แปดศูนย์สาม นะครับ อันนี้ก็ผมต่อผ่าน หูฟังนะครับต่อผ่านหูฟังแล้วก็เข้า interface นะครับนะฮะอันนี้ที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือเป็น อ่าน่าจะอ่านว่า Talkback นะครับตอนนี้นะฮะถ้าผมกดปิดนะครับก็คือ อ่าเห็นไหมเสียงก็จะเงียบนะครับเวลาคุยกับนักดนตรีที่อยู่ข้างในห้องอัดนะครับแล้วก็สามารถกดนี้ได้นะครับเสียงมันก็จะไม่เข้าในอ่ารู output ของ main หลักนะครับอันนี้ก็จะ ได้ยินแต่ในหูฟังเท่านั้นนะครับ โอเคมาทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเช็ค แต่ละ channel นะครับว่า ใช้งานได้ไหมนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงผมแล้วกันนะครับเพื่อจะ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเค ช่องแรกนะครับผมนะ อ่า อันนี้คือปุ่มมิวนะครับนะ สไลด์ขึ้นลงนะฮะ ลองปรับดูนะฮะ นี่ฮะ
คงไม่ดีพอ
อ่าขึ้นลงได้นะครับผมนะ
ที่วันนั้นเธอเองที่เดินจากไป
โอเค
คงไม่เท่าไร
ส่วนตัวนี้นะครับนะฮะ ก็
เจ็บแค่นี้ก็ขอเป็นครั้งสุดท้ายคงไม่ถึงตาย
เข็มนะครับจะวิ่งแค่สองอันนะครับนะฮะ ส่วนอีกสองอันก็ ตายแล้วนะ
ให้สุรามันช่วยฉลอมจิตใจ
อันนี้ก็สลับงานช่างนะครับผมนะฮะแต่ก็เสียงก็ออกนะฮะเสียงดีนะครับ
ไม่ต้องเอาดีกรีแรงๆ
โอเค ช่องต่อไปนะครับผมนะฮะ
ก็ได้ เพราะระดับความ
โอเคไปครับ อันนี้เหมือนจะมานะ
กูเอง
อ๋อโอเค
ก็ไม่ ไร เจ็บแค่นี้มันไม่ถึงตายก็รู้ก็ไม่เป็นไร คิดซะว่าเธอเป็นดังครู ที่สอนกู ให้ยอมใจด้วยเรา
อ่า ช่องสองนะครับผมนะ สไลด์ ต้องต้องต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าว่าเมนหลักมันออกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ส่วนเกณฑ์ก็ ฟรีนะครับฟรีก็คือหมุนหมุนแล้วฟรีนะครับอ่ะโอเคครับอ่ะต่อไปสามนะครับผม ไอ้ที่มัน จี จี ก็คือไมค์ที่ผมจับอยู่นี่ โอเคครับ อ่ะสามครับ สัญญาณมานะฮะ เข็มวิ่งอยู่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกด
มา
เอ่อ
มา
อ๋อ ต้องเปิดนะฮะ ต้องเปิด
แค่คำลาเธอยังไม่ยอมเออ
เพราะเป็นเพราะผมต่อใส่หูฟังนะฮะ ต่อรูหูฟังต้องเปิดออก
โธ่เอ
ออกสอง
อ กูเองไม่น่า
อันนี้ออกสองน่าจะพังนะ
เพราะระดับความเมามันขึ้นอยู่กับความเศร้าที่เธอเองให้ไว้
ต้องเอาไปเช็คดูนะฮะ อ่า channel
เธอยังจำได้ไหม ว่าใครที่มันรักเธอ มาทิ้งกันไม่มีวันกลับมา แค่คำลาเธอยัง
โอเค อ่ะสามปกตินะครับผมนะฮะ ถือว่า อ่า พวก วอลลุ่มนะครับ นะฮะ ทุ้มกลางแหลมของ Yamaha นี่ฮะ ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่านี่ผมรู้สึกว่าผมหมุนแล้วผมรู้สึกว่ามันเหนียวมันแน่นปกตินะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ สี่
เพราะระดับความเมามันขึ้นอยู่กับความเศร้าที่เธอเองให้ไว้
อ๋อเพลงจบพอดี แป๊บนะ
เธอยัง
โอเค อ่า อันนี้ก็เกณฑ์นะครับ ก็ฟรีนะฮะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องไปเปลี่ยนเอานะครับ อ่ะ มาดูทุ้มกลางแหลมกันนะครับ อ่า แหลม
คงไม่ดีพอ
โอเค อันนี้ ทุ้ม ไอ้
ที่วันนั้นเธอเองที่เดินจากไปคงไม่เท่าไร
กลางนะครับ โอเค แล้วก็โล
เจ็บแค่นี้ก็ขอเป็นครั้งสุดท้ายคงไม่ถึง
โอเค อ่ะ ต่อไปครับ ห้า นะครับ
ไม่ต้องเอาดีกรีแรงๆก็ได้
อ่า
เพราะระดับความเมามันขึ้นอยู่กับความเศร้าที่เธอเองให้ไว้
โอเค
เธอยังจำมันได้ไหมว่าใครที่
ทุ้ม ออกสอง
เธอ
อ่า อันนี้ก็สกปรกนิดนึงนะ
มาทิ้งกันไม่มีวันกลับมา
โอเค
แค่คำลา
เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมต่อผ่านหูฟังนะครับ เป็นโมโนนะครับผมนะ โอเค อันนี้เป็นการรีวิวการใช้งานนะครับว่าตัวนี้นะครับมันใช้งาน ได้ค่อนข้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ ก็สำหรับงานช่างก็ลองเอาไป ดูนะครับ จริงๆก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่ติดอะไร
คิดซะว่าเธอเป็นดังครูที่สอนกู
นี่ฮะ ผมบอกเลยว่า ทุก channel นะฮะ เกือบใช้งานได้หมดเลยนะครับ อันนี้ไว้ ไว้เป็นลูปได้นะฮะ ไว้ผ่านนะฮะ ผ่านปีแต่ละช่องได้นะครับ ไว้เป็นคัต อี คิว ยังได้เลยนะฮะ เพราะเสียงค่อนข้างหนา อ่า อันนี้ปุ่มนี้กดไม่ค่อยติดแล้วนะฮะ อ่า กดไม่อยู่นะฮะ อ่า ส่วนนี้ปุ่มนี้กดได้
เพราะระดับความเมามันอยู่กับความ เธอยังจำมันได้
โอเค
ที่มันรัก
อ่าอันนี้ปุ่มตัวนี้กด ไม่ติดแล้วนะครับ
ทิ้งกันไม่มีวันกลับมาแค่คำลาเธอยังไม่ยอมเอ่ยโธ่
แต่เกณฑ์ อ่า พวก อีคิวใช้ได้งานได้นะครับ อ่ามาแล้วติดแล้ว
เอ่ ย กูเองไม่น่า เพราะระดับความเมามันขึ้นอยู่กับความ
โอเคครับ อ่า ต่อไปก็คือ เจ็ด นะครับ
ที่มันรักเธอ มาทิ้งกันไม่มีวันกลับมา แค่คำลาเธอยังไม่ยอมเอ่ย
โอเค เก็บใช้งานได้นะครับผมนะฮะ แปด นะครับ
โธ่เอ่ย กูเองแทบบ้า
สักครู่นะครับ จบไปแล้วนะฮะ
สุดท้ายคงไม่ถึงตาย
ต้องจับหัวมาอย่างนี้นะ โอเค
ให้สุรามันช่วยฉลอมจิต
อ่า อันนี้ก็ไม่มีตัวสไลด์นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ
แรงๆก็ได้
โอเค
เพราะระดับความเมามันขึ้นอยู่กับความเศร้าที่เธอเองให้ไว้ เธอยังจำมันได้
โอเคครับผม ก็สรุปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ทุกปุ่มนะครับผมนะฮะ ใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ใช้งานตัวนี้นะครับ ทุ้มกลางแหลมนะครับนะฮะ พวก อี คิว ทั้งหมดเลยใช้งานได้หมดเลยนะครับผมนะฮะ ยกเว้นเกณฑ์บางช่องนะครับ ที่ที่หมุนแล้วฟรีนะครับผมนะฮะ ส่วน อ่า output main หลักนะครับ ผมลองแล้วนะครับนะฮะ ก็คือออกปกติทุกช่องเลยนะครับผมนะฮะ ส่วนหูฟังนะครับ บางช่องที่มันไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันต้องส่งผ่าน aux นะฮะ aux aux สองนะครับผมนะฮะ แล้วก็มันมี aux หลาย aux มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ พอดีเพิ่งได้ได้มานะครับนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็น aux อ่า talkback อะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้ control ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นอ่า สเตอริโอนะครับผมนะ เป็น gain master นะครับนะฮะ ตอนจริงมันเป็นสไลด์นะ แต่ทีนี้คือ อ่าลูกค้าคนเก่านะครับ เขาเขาได้ทำการเปลี่ยนเป็นตัว volume มานะครับ อันนี้ก็ตามสภาพนะครับผมนะ โดยรวมก็ประมาณอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ของ mix ตัวนี้นะครับนะก็อ่า ผมก็จะขายในราคานะครับผมนะตามสภาพก็แล้วกันนะครับนะถ้าสภาพปกติดีๆนะครับผมนะเขาขายกันอยู่ ห้าหกพัน นะครับนะอันนี้ก็สำหรับช่างก็แล้วกันนะฮะ หรือใครนะครับที่ต้องการ character ของ อี คิว แต่ละ Channel นะครับก็ถือว่าดีนะครับใช้งานได้นะครับเอาเสียงร้องผ่านนะครับผ่านแต่ละ Channel แล้วก็เอาออก record ใหม่ยังได้เลยนะครับผมนะขออนุญาตขายอยู่ที่ราคาอยู่ที่นะครับผมนะฮะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมนะขอคนที่รับได้นะครับนะโอเคนะครับ mix ในตำนานนะครับนะเสียงดีนะครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจบประมาณนี้นะครับผมนะขอบคุณครับ